ราคาทองคำอาทิตย์ที่ผ่านมาครับก็สามารถยืนเหนือเส้น trend line ได้นะครับ แล้วก็กลับมายืนเหนือเส้นดาว หนึ่งเจ็ดสองเก้า ตามที่แจ้งไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ราคาที่บอกไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาคือโซน หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ครับ เป็นโซน buy ของเรา ตลาดมีการสวิงลงมาที่ หนึ่งเจ็ดสามเก้า แล้วก็กลับไปยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า ได้ทั้งอาทิตย์นะครับ ก็ยังเป็นสัญญาณ buy ต่อเนื่องนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมายืนเหนือ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า เบรกแนวต้านสำคัญเส้นสีเหลืองนี้ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็มีการย่อปรับฐานมาโซน หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ แล้วก็ ปิดตลาดในราคา หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด นะครับ ก็สามารถที่จะยืนเหนือ หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ได้เป็นอย่างดี เป้าหมายต่อไปสำหรับอาทิตย์หน้านะครับ เราอยู่ในโซนต้านสำคัญอีกต้านหนึ่งนะครับ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด นะครับ ถ้าเรา buy มาถึงโซนนี้ก็พยายามปิดทำกำไรก่อนนะครับ รอให้เขาสามารถที่เบรกขึ้นได้ แล้วก็ย่อกลับลงมาก็เป็นจังหวะ buy นะครับ ถ้าไม่หลุดก็ดูจังหวะที่จะไม่เป็นจังหวะเบรกหลอกนะครับ เพราะว่าการเบรกก็รอให้แท่งเทียน สี่ชั่วโมง สามสี่ แท่ง หรือแท่ง day กลับมายืนเหนือ หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด ได้ก่อนนะครับ แล้วก็รอจังหวะที่เขาย่อกลับลงมา แล้วก็เราค่อยเข้า buy นะครับ ถ้าสามารถยืน หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด ได้นะครับ ก็จะมีต้านสำคัญเป็นเป้าหมายระยะแรกนะครับ ก็อยู่โซนประมาณ หนึ่งแปดสองสอง ถึง หนึ่งแปดสองสี่ นะครับ โซนนี้นะครับ แล้วก็ มีเป้าหมายถัดไปนะครับ ก็อยู่ในโซน หนึ่งแปดสี่สาม ถึง หนึ่งแปดสี่เจ็ด ตรงนี้นะครับ ก็ให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ ทองคำก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อเนื่องนะครับ ก็จะมีต้านสำคัญอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เขาจะต้องเบรกผ่านไปให้ได้สำหรับอาทิตย์หน้านะครับ ก็รอดูกันครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ก็ดูแนวรับดูอย่าให้หลุด หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ โซนนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่เสาร์หน้าครับ เทรดมีกำไรใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับ สวัสดีครับ